บริษัท DTC Enterprise จำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าตัวย่อหลักทรัพย์คือ DTCENT สะกดคือ DTCENT นะครับ หุ้น DTCENT
ครับ
ลักษณะธุรกิจคือการออกแบบวิจัยพัฒนาจัดจำหน่ายและให้บริการอุปกรณ์ติดตามยานพาหนะ ก็คือในส่วนของ GPS tracking และพัฒนาระบบ IoT นะครับ รวมถึง Artificial Intelligence หรือว่าระบบ AI อย่างครบวงจร รวมถึงวิจัยและพัฒนาระบบซอฟต์แวร์เพื่อการบริหารการขนส่ง และอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
วันพรุ่งนี้จะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดรองเป็นวันแรกแล้วนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์ แห่งประเทศไทยก็คือดัชนี SET
ครับ
อยู่ใน sector ICT ราคา IPO เนี่ย2บาท 86 สตางค์ก็ต้องบอกว่า sector นี้เนี่ย
อือฮึ
มีความเซ็กซี่อยู่อย่างหนึ่ง
อะฮะครับเซ็กซี่
คือ valuation มันสูง
อ๋อ
เพราะหุ้นที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยโดยเฉพาะพวก
ครับ
ICT หรือว่า IT ที่เกี่ยวข้องกับ Megatrend
อือฮึๆ
มักจะเป็นหุ้นที่ถูกคาดการณ์
ครับ
นะฮะว่าจะมีอัตราการเติบโตที่สูงมาก
อืม
แล้วก็จะสามารถประหยัดต้นทุน
ครับ
ลงได้มากขึ้นตามรายได้ที่มันมีเพิ่มมากขึ้น
อาๆๆๆๆครับ
นะ ดังนั้นอันนี้เป็นถือว่าเป็น high growth high PE
อือฮึ ครับอือฮึ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ ถือว่าเซ็กซี่ที่สุดในตลาดแล้วในรอบปีที่ผ่านมา
<chuckles>
หรือตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดขึ้นมานะครับ
ครับ อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวรายละเอียดของ DTCENT จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ เราไปพูดคุยกับคุณทศพล คุณะเพิ่มศิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของทาง DTCENT นะครับ สวัสดีครับคุณทศพลครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่ก็ได้พูดถึงเรื่องของ ลักษณะธุรกิจไปแล้วนะครับ มีพวก GPS tracking IoT solution เรื่องของระบบ AI รบกวนอธิบายให้เห็นเป็นรูปธรรมเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ ถึงโครงสร้างทางธุรกิจแล้วก็สัดส่วนรายได้ในปัจจุบันครับ
ครับ คือถ้าผมจะพูดเรื่อง GPS เนี่ยสมัยก่อนนะ GPS tracking เนี่ยอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่แบบใหม่นะครับ
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ว่า ถ้าเกิดเราอยู่ในธุรกิจขนส่งนะครับ ค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยมันมีเยอะแยะนะครับ หน้าที่ของเราเนี่ยคือเราทำให้เจ้าของรถเนี่ยเขาเห็นนะครับพฤติกรรมต่างๆของการขับรถนะครับ เราทำมา 26 ปีแล้วธุรกิจนี้นะครับทำมาตั้งแต่เป็นกล่องดำจนกระทั่งมาเป็น GPS และเป็น GPS แบบ real time ซึ่งเราก็เป็นผู้นำ ในตลาดนี้แบบคือเรียกเกาะติดสถานการณ์ แล้วก็ทำมารายแรกๆของโลกนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่จะใช้นะแล้วตอนนี้เนี่ยประกอบกับการที่ว่า เป็นกฎหมายของขนส่งนะครับที่จำเป็นที่จะต้องบังคับรถในหลายประเภทที่ละเอียดอ่อนนะครับรถที่ขนส่งสารอันตรายรถขนส่งผู้โดยสารนะครับจำเป็นที่จะต้องติดตั้งตามข้อกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของ GPS เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเทคโนโลยีที่ไม่ได้ไกลตัวนะครับจำเป็นต้องใช้แล้วก็ถ้า GPS แบบ real time เนี่ย สำหรับบริษัทมันเป็นเรื่องดีนะครับคำว่า real time เนี่ยคือทุกๆ unit ที่เราขายไปเนี่ยนะครับเรา สามารถมีรายได้จากค่ารายเดือนที่เราขายไปที่เป็นแสนๆตัวเนี่ยนะครับเราได้ซ้ำเข้ามานะครับนี่ก็คือก็จะเป็นรายได้ของเราซึ่งรายได้ถ้าในเรื่อง GPS เนี่ยเรามีทั้งลักษณะที่ขายขาดนะครับขายขาดแต่ว่าเราได้รายได้รายเดือนมาหรือลักษณะเช่าใช้ซึ่งตอนนี้ 80% ของสินค้าที่เราขายไปเรื่อง GPS เนี่ยเราก็มีการปล่อยให้เช่านะครับมันก็จะมีรายได้ซ้ำเข้ามาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับจะได้ยินคำว่า Mega Trend นะจริงๆเราเกาะติดตรงนี้จริงๆนะครับเพราะเรื่อง Mega Trend เนี่ยเป็นเรื่องของการเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลต่างๆเนี่ยมาใช้นะครับอีกอันนึงคือเรื่องของการ
ครับ
อันนึงที่เป็น Mega Trend เนี่ยคือสังคมเมืองเมืองที่ต้องขยายตัวเมืองที่จะต้อง ใช้เทคโนโลยีมาแผนจัดการให้คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะเราก็มองว่าจากเดิมที่เราทำเรื่องของ GPS เนี่ยนะครับเราทำมา 26 ปีนะครับเราใช้คน เรามี R&D เนี่ยจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับมีระดับเป็น100 คนเกือบ1 ใน 4 ของบริษัทเนี่ยนะครับ
อืม
เรื่อง GPS เนี่ยเราทำแล้วก็เราเป้าหมายเราเนี่ยคือนอกจากทำในนี้แล้วเนี่ยเราก็จะทำส่งต่างประเทศด้วยแต่เรามองว่าคนของเราเนี่ยยังมีศักยภาพมากกว่านั้นเราก็เลยเข้ามาสู่อีกธุรกิจหนึ่งที่เรียกว่า IoT นะครับซึ่งมันจะเป็น
ครับ
mega trend ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของใกล้ตัวนะครับโดยเฉพาะทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของ Smart City นะครับซึ่งเราก็เตรียมในเรื่องของ solution ต่างๆไว้พอสมควรเลยครับในการที่จะทำ solution นี้เพื่อจะให้ประเทศได้ใช้ solution เราก็ได้รายได้ขึ้นมาครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวนี้ถ้าดูเปรียบเทียบในแง่ของโครงสร้างสักนิดหนึ่งฮะกับธุรกิจดั้งเดิมของเราคือ GPS กับตัวของ IoT กับตัวของ AI ต่างๆตัวนี้ฮะตัวนี้สัดส่วนมันเป็นยังไงบ้างครับ
คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือ เรื่องของ GPS เนี่ยก็ยังเป็นรายได้หลักของเรานะครับประมาณ
ครับ
80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อือฮึ
ยังมาจากเรื่องของ GPS คือเรื่องของ IoT เนี่ยมันเสร็จประมาณ 30 ปีเสร็จมาแล้วนะครับแต่จังหวะที่ว่ามันไปเจอเกิดสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นนะครับเพราะว่างานอย่าง IoT ของเราเราเน้นในเรื่องของการขายในกลุ่ม Smart City นะครับแล้วพอโควิดเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดคืองบประมาณ
อือฮึ
ที่จะตั้งไว้สำหรับมาพัฒนาเมืองเนี่ยมันโดนดึงไปใช้ในเรื่องของการต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับมันก็เลยเกิดการชะลอตัวนะครับแต่ในทิศทางในอนาคตเนี่ยเราก็ค่อนข้างมีความเชื่อและก็มั่นใจว่าไอ้รายได้ของเราเนี่ยจาก IoT เนี่ยมันจะเติบโตขึ้นมากกว่าในเรื่องของ GPS ซึ่งมันก็โตนะฮะแต่ว่ามันจะโตในระดับหนึ่งคือจำนวนรถ ที่กลับมาหลังจากโควิดหรืออาจจะขนส่งจะบังคับรถอื่นๆมากขึ้นนะครับแต่ว่า
ครับ
IoT เนี่ยตลาดมันใหญ่มากๆครับตรงนี้ครับ
อืม นะครับครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยในส่วนของจะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ได้ไหมฮะที่เรามีการจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันเกิดจากการวิจัยและพัฒนาของบริษัท 100% เลยหรือเปล่า
ครับคือจริงๆต้องบอกว่ามันเกิดจากความต้องการของลูกค้าในประเทศนะครับแต่ว่าตั้งแต่ผมเปิดบริษัทมา
อืม
26 ปีมาเนี่ยนะครับเราคิดว่าปัจจัยที่เกี่ยวกับ ธุรกิจของเราเนี่ยเราต้องควบคุมให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้ามีความต้องการนะครับแล้วเราพัฒนาได้แล้วเราเก็บไว้เนี่ยมันก็กลายเป็น solution ที่เรียกว่าพร้อมที่จะไปขายต่อได้หรือพร้อมที่ไปต่อยอดได้นะครับแล้วก็เราก็ต้องบอกว่าคือมันก็เป็นความภาคภูมิใจของเราครับเพราะว่าคือเราทำ GPS ถึงขนาดที่ว่าบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่ ในต่างประเทศเนี่ยเขาเข้ามาขอถือหุ้นเรานะครับเพื่อจะให้เราทำงานเรื่องของ GPS เนี่ย ออกไปสู่ในตลาดที่ใหญ่กว่าที่เราทำปัจจุบันคือตลาดที่เรียก OEM Tier 1 นะครับคือติดตั้งอุปกรณ์ของเราให้กับบริษัทผู้ผลิตรถเลยนะครับ
อืม อ๋อโอเคทีนี้ GPS tracking ของเราเนี่ยปัจจุบันเอาให้เห็นเป็นรูปธรรมคือมันถูกนำไปใช้ ในกลุ่มใดบ้างจะเป็นรถขนส่งสินค้ารถขนส่งคนหรืออาจจะมียานพาหนะอื่นๆเช่นพวกเรือหรืออะไรต่างๆรบกวนอธิบายสักหน่อย
ครับคือจริงๆการติดตั้ง GPS เนี่ยมันมี2ซีกนะครับซีกหนึ่งก็เรียกว่าติดตั้งตามภาคบังคับคือติดตั้งตามข้อกำหนดของขนส่งนะครับยังไงก็ต้องติดนะครับ
อืม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือติดตั้ง ภาคสมัครใจคือเห็นว่าติดไปเนี่ยมันช่วยลดปัญหาช่วยลดต้นทุนได้แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วว่านะครับคือติดตั้งไปไม่นานเนี่ยมันก็สามารถที่จะคืนทุนได้นะครับเรามีกลุ่มลูกค้าหลากหลายมากนะครับตั้งแต่กลุ่มโลจิสติกที่เป็นมืออาชีพที่ต้องการ option ที่หลากหลายนะครับหลากหลายคือตอนนี้ไม่ใช่แค่ GPS นะครับเขาต้องการ option ต่างๆที่อยู่บนรถเช่นเรื่องของอุณหภูมิที่อยู่ในรถเรื่องของเครื่องนับคนเรื่องการเปิดปิดประตูนะครับหรือที่มากกว่านั้นเนี่ยคือเขาต้องการภาพบนรถเนี่ยที่เป็น real time นะครับซึ่งส่งผ่านในตัวกล่องของเราเนี่ยนะครับเป็นภาพที่ real time มาเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีก
อืม
generation หนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการจำหน่ายพอสมควรแล้วเป็นกล้องที่เป็น real time ติดรถหรืออาจจะมี gen หนึ่งที่เป็น generation ที่3นะครับก็เรียกว่ากล้อง AI คือสามารถที่จะกล้องเนี่ยส่องหน้าของคนขับรถนะครับแล้วก็ดูว่าเขามีพฤติกรรมที่น่าเป็นห่วงหรือเปล่าเช่น AI เนี่ยจะจับตานะครับจับการหาวนอนใช้โทรศัพท์นะครับหรือดูพฤติกรรมการขับขี่ที่น่าเป็นห่วงคือขับไปมีกล้องอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วไปใกล้รถคันอื่นมากๆนะครับมันก็สามารถที่จะร้องเตือนได้นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ GPS ที่เราทำไว้สองเขาเรียกว่าตั้งแต่ เป็นกล่องดำจนกระทั่งมาเป็น Gen 2 Gen 3 ในปัจจุบันครับก็ยังมีโอกาสในอนาคตอีกเยอะเลยครับ
อืม โอเคก็คือดูเหมือนว่าตัว GPS tracking เนี่ยเหมือนจะเป็นสารตั้งต้น แล้วเราเองก็มีการนำเอา IoT กับระบบ AI เนี่ยมาประยุกต์นะฮะมาผนึกร่วมกันเพื่อ
ใช่ครับ ครับ
เรียกว่าสร้าง ความต้องเรียกว่าอะไรดีฮะนวัตกรรมที่มัน
ทันสมัย
ล้ำ ทันสมัยมากขึ้นโอเคทีนี้
ครับ
พอมันมีการประมวลผลและอย่างเช่นว่าอ่ะกล้องจับไปที่หน้าคนขับเอออาจจะมีพฤติกรรมง่วงหรืออาจจะนะฮะอยู่ภายใต้สารควบคุมอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะมีการประมวลผลแล้วทีนี้พอประมวลผลเสร็จแล้วมันทำไงมัน
ครับ
take action ได้ไหมมันจะไปร้องเตือนที่ไหนหรือมันจะส่ง คำเตือนมาที่ศูนย์แล้วศูนย์จะสามารถสั่งการอะไรไปได้อย่างไร
คือจริงๆนะครับคือปัจจุบันเนี่ยก็มีการร้องเตือนไปที่ พนักงานไอ้ที่บริษัทของลูกค้านะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็มีโครงการที่จะทำศูนย์ควบคุมบริหารและจัดการนะครับคือข้อมูลเรื่อง GPS เนี่ย คือแทนที่จะปล่อยเตือนเฉยๆเนี่ยเรามีการ take action คือเราดูพฤติกรรมที่น่าเป็นห่วงเนี่ยเราโทรแจ้งลูกค้าได้เลยนะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับ
อ๋ออันนี้จะเป็น service ที่เราจะให้บริการกับลูกค้าด้วยก็จะเป็นฐานรายได้ใหม่ในอนาคต
ถูกต้องครับนะ
อ่าปัจจุบันนี้ยังไม่มีใช่ไหมฮะในส่วนนี้
ปัจจุบันยังไม่มีครับคือเป็นการแจ้งเตือนธรรมดาจริงๆเนี่ยเราคิดถึงขนาดที่ว่าไม่ได้แจ้งเตือนอย่างเดียวนะครับเรา
อืม
เรียกว่าเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ให้ด้วยนะครับว่า
อืม
ในรถสมมติรถลูกค้ามีหลายร้อยคันเนี่ยนะครับคนขับคนไหนที่ดูแล้วน่าจะให้รางวัลนะครับคนขับคนไหนดูแล้วพฤติกรรมน่าเป็นห่วงเนี่ยเราทำบทวิเคราะห์ให้นะครับว่าเขาควรจะต้องมีข้อบกพร่องที่ควรจะต้องปรับปรุงยังไงเราให้บริการลักษณะนี้ด้วยในอนาคตอันใกล้นะครับ
อ๋อ อ๋อคือสามารถเอาส่วนงานของ HR เนี่ยแทรกเข้ามาในระบบ Data Analysis ตรงนี้ได้เลย
ต้องครับต้องครับ
อ่าโอเคโอเคอ่ะทีนี้เรียนถามถึง Megatrend หน่อยพอบอกว่าเรามีทั้ง GPS tracking system มีทั้งตัวของ AI แล้วก็เรื่องของ IoT solution เนี่ยMegatrend เรื่องของ EV อะไรนี่ถือว่าเป็นโอกาสของเราอย่างไรไหมในอนาคตอันใกล้
คือเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นกับรถยุคใหม่ๆเนี่ยเขาใช้คำว่า connected นะครับคือเชื่อมต่อได้
อืม
ซึ่งตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเข้าทางมาเลยนะครับคือเรื่อง IoT เนี่ย Internet of Things นะฮะคือสรรพสิ่งที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเราติดเซ็นเซอร์ติดอะไรเข้าไปนะครับเราส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายสื่อสารเราทำทุกโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันต่างๆให้ปลายทางเนี่ยเขาดู สิ่งบกพร่องหรือมอนิเตอร์ไอมิเตอร์ต่างๆค่าต่างๆนะครับ
ครับ
เรื่อง EV เนี่ยนะครับก็มีโครงการที่ในอนาคตที่เราก็พอที่จะทำได้
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆเทรนด์ของรถทั้งหมดเนี่ยการเชื่อมต่อนะครับ คือนอกจาก GPS แล้วเนี่ยมันจะมีระบบที่เรียกว่า Telematics นะครับซึ่งเราสามารถที่เรียนให้ทราบนะครับคือ
อ่า
partner ของเราเนี่ยเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะครับบริษัทขนาดใหญ่เลยคือชื่อบริษัท
ครับ
Yazaki Energy System ของญี่ปุ่นนะครับเขาทำ OEM พวกอุปกรณ์สายไฟอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆให้กับรถนะครับเพราะฉะนั้นรถรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
เทรนด์เรื่อง Connected เนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็น EV ผมก็เชื่อว่า
อือฮึ
Connected เนี่ยอาจจะดูเรื่องของแบตเตอรี่นะครับหรืออาจจะดู
ครับ
อืม
เรื่องของจุดที่จะไปสามารถที่จะไปชาร์จจุดใกล้ๆอะไรพวกนี้เทรนด์นี้มันเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็มันอยู่ในเครือข่ายที่เราสามารถที่จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วในจากความรู้จากประสบการณ์ของทีมงานของเราครับ
ครับ
อืมแม่เดี๋ยวขออีกคำถามเดียวในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจในอนาคตเนี่ยนะฮะ บ้านเราที่กำลังเป็นกระแสอีกหนึ่งเรื่องคือการประมูลดาวเทียมวงโคจรต่ำก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วง
ครับ ครับ
อาจจะปลายปีนี้ต้นปีหน้านะครับว่ากันไป มันจะมาสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับเราได้อย่างไรหรือไม่แล้วมันจะเป็นการเปิดทางให้เราสามารถขยายลายผลิตภัณฑ์เนี่ยออกไปได้ถึงขนาดไหนครับ
ครับ คือตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็อยู่ในระหว่างการศึกษานะครับยังไม่แน่ใจว่ามันเราคือพูดง่ายๆคือจากเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ ที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็มี solution อีกมากมายที่ยังทำได้เป็น5ปี10ปีนะครับ
อืม
อืม
คราวนี้เรื่องไอ้ดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ยนะครับเราก็ยังอยู่ระหว่างการศึกษาว่าจะมาใช้กับเราอะไรยังไงได้บ้างนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็มี
ครับ อือฮึ อือฮึ
ทางญี่ปุ่นนะครับเท่าที่ศึกษาดูเนี่ยก็จะมีของโซนี่นะครับคือบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับเขากำลังพัฒนาไอตัว
ครับ
ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับเรื่องของ IoT เนี่ยนะครับสำหรับดาวเทียม
อืม
เพื่อว่าทุกพื้นที่เนี่ยนะครับทุกพื้นที่ ในโลกเนี่ยสามารถใช้เครือข่ายของเขาเนี่ยในการส่งข้อมูลเรื่อง IoT ได้ข้อมูลขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ
อืม
ครับ
จะอยู่ในทะเลอยู่ในป่าในเขาที่เนี่ยเราก็จับตาดูเรื่องเทรนด์เนี่ยอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันมีขึ้นมาเกิดขึ้นมาตอนนี้เราดูเรื่องของราคาชิปดูเรื่องค่าบริการรายเดือนเนี่ย
ครับ
เราเตรียม solution ไว้รอแล้วนะครับถ้าเกิดมีมาเมื่อไหร่เนี่ยคิดว่าไม่ช้าไม่นานนะครับจากประสบการณ์เราเนี่ยเพราะว่าเราเคยทำในเรื่องของสมัยก่อนนะแม้กระทั่งที่พูดมาครับ
อือฮึ อืม
GPS เราติดตั้งแต่ มอเตอร์ไซค์ติดรถนะครับเราเคยติดเรือประมงนะครับสมัยก่อนเรา
ครับ อือฮึ
อืม
เคยในบ้านเราเนี่ยโดนเขาเรียกว่าใบเหลืองเรื่องการควบคุมประมงนะครับ
ครับ
อืม
เราก็สามารถทำไอ้ตัว GPS ติดเรือที่อยู่ในทะเลเนี่ยเราก็เคยทำมาแล้วนะครับ
อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่ซึ่งมีเขาเรียกว่าความครอบคลุมของเครือข่ายดาวเทียมเนี่ยหรือเครือข่ายสื่อสารเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยอันนี้สนุกเลยครับน่าจะมีอะไรสนุกๆทำได้เยอะเลยครับ
อืม อ่า คือ GPS วันนี้มันไม่ใช่แค่ตัวบอกตำแหน่งและไม่ใช่บอกพิกัดแล้วว่าอยู่ตรงไหนคืออย่างบนเรือ
อืม
ครับ
ประมงเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อข้อมูลไปยังอาจจะหน่วยงานที่ควบคุมดูแลอยู่นะครับได้เลยว่าเอ๊ะมันมีการใช้แรงงานผิดกฎหมายหรือเปล่า
ใช่ครับ
มีการทารุณกรรมแรงงานหรือเปล่า
ใช่ครับ
ในลักษณะนั้นนะฮะมันลึกถึงขนาดนั้นเลยโอเค
ครับ ใช่ครับครับ
ครับครับเอ๊ะมีอีกส่วนหนึ่งนะในที่เมื่อสักครู่เรื่องของ GPS บวกกับตัวของIoT ตรงนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาคือฐานลูกค้าเราเป็นเอกชนอันนี้ถูกต้องไหมครับส่วนใหญ่
ฐานลูกค้าที่ผ่านมาเป็นเอกชนครับแต่ว่า
อืมครับ
ช่วง 4-5 ปีมานี้เริ่มมี
อืม
ทางภาครัฐ
ครับ
เข้ามานะครับเราเริ่มมีการเอา solution ของเราเนี่ยทำเป็นระบบ IoT เสนอให้กับ
ครับ
ในหลายเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างเมืองใหญ่ที่มหานครเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ทำมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เมืองย่อยๆอีกหลายเมืองเหมือนกันครับ
อืม อืมนะครับเพราะว่าดูจากเนี้ยอย่างกรณีของ GPS กับ IoT เนี่ยผมก็นึกถึงอีกกรมหนึ่งฮะกรมการขนส่งทางบกอะไรประมาณเนี้ยที่เกี่ยวข้องกับรถราต่างๆตรงนี้เราได้เข้าไป
ครับ
มีงานตรงนี้บ้างไหมฮะตรงนี้
ก็มีการทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่า
อือฮึ
อย่างประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่อุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในระดับต้นๆระดับ
ครับ
top ของโลกนี้เลยนะครับ
ครับ
ก็มีการก็ทำงานร่วมขนส่งนะครับว่าเราจะมีนวัตกรรมมีอะไรยังไงที่จะช่วย
อือฮึ อือฮึ
ในการที่จะลดอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดที่เห็นเป็นรูปธรรมคือตอนนี้เป็นข้อกฎหมายนะครับ
อืม อ่าใช่
ที่บังคับใช้ในการติดตั้ง GPS ในรถบางประเภทนะครับแล้วก็
ครับ
ยังจะมีอีกหลายประเภทที่จะขยายออกมาหรือยังจะมีอีกหลายนวัตกรรมเพราะผมดูเทรนด์จากต่างประเทศเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมพูดเรื่องของกล้องที่ติดเป็น
อือฮึ ครับ
real time เนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยในบางประเทศอย่างเพื่อนบ้านเราเวียดนามตอนนี้กล้องวงจรปิดแบบ real time เขาบังคับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นของที่เรามีในอนาคตเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับว่า
อืม ครับ
เราอาจจะมีการคุยขนส่งนะครับดูแล้วว่าถ้าเกิดเราติด GPS แล้วเนี่ยมันได้ความปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ
ครับ
ยังมีเรื่องของผู้โดยสารนะครับยังมีในเรื่องของจุดที่อันตรายต่างๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอาจจะมีนวัตกรรมที่ดีกว่านี้เนี่ยนะครับมา
อืม
ทำการที่จะ ขอความร่วมมือหรือทำการบังคับใช้นะครับ
ครับ
ก็ มันเกิดขึ้นในต่างประเทศแล้วผมเชื่อว่าคงจะต้องมีการทำงานร่วมกันแล้วก็
อือฮึ
น่าจะมีโอกาสทางธุรกิจพอสมควรครับ
อืมอืมนะครับครับ
อ่ะท่านขายหุ้นระดมทุนครั้งนี้872ล้านบาทเอาไปใช้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับก็เมื่อสักครู่นี้เราพูดเรื่องการ ทำ เขาเรียกวิเคราะห์ข้อมูลจาก GPS ที่เรามีเป็นแสนคันเลยนะครับ
ครับ
อืม
เราทำรายงานพิเศษส่งให้ลูกค้าเราคิดว่าเราจะทำเป็นศูนย์ควบคุมเลยนะครับเรามีตึกของเรา
อือฮึ
ที่เราลงทุนซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องการเงินก้อนหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
มาซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมา set up ตัวศูนย์ควบคุมตัวนี้เพื่อจะให้บริการในการที่จะ บริการเสริมนะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันซึ่งมีเป็นแสนคันเนี่ยในการที่จะรู้พฤติกรรมที่น่าเป็นห่วงอย่าง real time นะครับอันนี้คือเงินก้อนแรก
ครับ
ที่เราจะใช้นะครับเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับเพื่อเกี่ยวกับเรื่องสภาพคล่องของบริษัทนะครับเรามองว่า หลังจากโควิดมันคลี่คลายเนี่ยนะครับงานทางด้าน IoT งานทางด้าน Smart City ซึ่งเราเตรียม solution ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเราเตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปประมูลงานราชการซึ่งมันต้องใช้เงินในการที่จะต้องลงทุนก่อนนะครับหรือจะต้องจ่ายค่าค้ำประกันอะไรพวกนี้นะครับเราก็มองว่าเราต้องการเงินส่วนนี้นะครับ
อืม อืม
โอเคก็คือระบุในเบื้องต้นที่ว่าจะไปลงทุนสร้างศูนย์บริหารจัดการและบริการข้อมูลยานพาหนะนี่
ครับครับ
ครับ
70 ล้านบาทนะครับทีนี้
ครับ
หากตัวเลขออกไปมันยังเหลืออีก800โอเค800นี่คือจะเอาไปหมุนเวียนอย่างเดียวเลยถูกต้องไหม
ก็หมุนเวียนนะครับมีหลายเรื่องที่ทำได้ครับ
โอ้โหอันนี้น่าสนใจนะคืออันนี้แค่2วัตถุประสงค์เองถูกต้องไหมฮะมีเท่านั้น
ครับ
โอ้โหแบบนี้นี่
ครับถูกต้องครับ
ขอสักนิดหนึ่งมันจะไปขยายผลสร้างมูลค่าเพิ่มเอาในช่วงตั้งแต่ไตรมาส1ปีหน้าเป็นต้นไปเลยเนี่ยได้อย่างไร
ครับคืออย่างนี้ครับคือในเรื่องของ IoT เนี่ยนะครับมันมีเม็ดเงินที่อยู่ ใน ธุรกิจเนี่ยมาก ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินะครับที่ยุทธศาสตร์
อือฮึ ครับ
20 ปีของชาติที่จะส่งเสริมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาเมืองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามีการพูดคุยกับหลายๆเทศบาลหลายๆอบตอบจเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับการตอบรับได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยโควิดมันเพิ่งเริ่มคลี่คลายนะครับแต่ว่าคือตอนนี้ระหว่างที่หยุดไปเนี่ยนะครับเราก็มีการเตรียม solution เราก็เรียกว่าเรา
อือฮึ
cooking ไว้เรียบร้อยแล้ว ready for serve
อืม
พอสำหรับเรื่องของ Smart City Solution เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเริ่มคลี่คลายทางภาครัฐเริ่มมีเงินเนี่ยนะครับเราเองคิดว่า
ครับ อือฮึ
เรื่องของการที่จะหายอดขายนะครับหรือหากำไรเนี่ย
ครับ
มันสามารถที่จะทำได้เป็นอย่างดีและคงจะดีในช่วงแบบก่อนโควิดซึ่งมันก็ค่อนข้างดีครับ
อืมอืมนะครับเอ๊ะดูจากตัวนี้มันเหมือนสอดรับกับก่อนอันนี้ที่มีกฎหมายตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติเรื่องของราชการดิจิทัลอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในส่วนตรงนี้เลยถูกปะครับ
ครับมันเป็นแผนยุทธศาสตร์นะครับคือผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระราชบัญญัตินะแต่ว่าเขาเขียนเป็นยุทธศาสตร์มาในช่วงแรกเนี่ย
อืม อือฮึ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายสื่อสารเนี่ยต้องครอบคลุมช่วงที่ 2นะครับซึ่งเป็นช่วงต้นเนี่ยคือเรื่องของการเน้นในเรื่องของการพัฒนาเมืองนะครับให้เมืองมีความทันสมัยมีเขาเรียกว่ามีเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในเมืองเพราะว่าสังคมเมืองเนี่ยมันจะต้องใหญ่ขึ้นคนเข้ามาในเมืองใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองมันต้องมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ ครับ อืมนะครับแหมขอในเลขของตัวเลขทางการเงินนิดหนึ่งนะครับดูในช่วงรายได้สักปี63ปี64นี่ก็อยู่ระดับประมาณ500-600ล้านบาทปีล่าสุดปี65ที่ผ่านมาใน9เดือนเนี่ยก็400กว่าล้านบาทแล้วก็ดูอัตรากำไรสุทธิเนี่ยฮะหรือว่า
ครับ
net profit margin เนี่ยจาก 17% เมื่อปี63มาเหลือประมาณสัก 10.92% เมื่อในงวด9เดือนที่ผ่านมาไอ้ตรงนี้มันลดลงไปเพราะอะไรครับ
คือในช่วงปีนี้นะครับมันเป็นช่วงการเตรียมการเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็
อืม
เรามีบริษัทลูกอยู่3 บริษัทที่
ครับ อ่าฮะ
รวมอยู่ในบริษัทเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียม
อืม
IPO นี่ก็ระดับหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้จ่ายในช่วงปีนี้ครับ
อ่าครับ อืมนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ระดับปกติก็คือ17ตอนที่เราเคยเป็นถูกปะ ใน20กว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
อืมนะครับนะฮะ
เอาละครับแหมดู
ครับ
วันพรุ่งนี้นี่ confirm ยืนยันเข้ามาเทรดเป็นวันแรกถูกต้องไหมครับ
ต้องครับ
โอเคมั่นใจมากน้อยอย่างไร
ก็ทำเต็มที่แล้วครับเลือดมั่นใจครับ เพราะจริงๆเนี่ยสินค้านะครับคือเขาบอกเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้ไกลตัวนะครับ
<laughs> อ้าว
อืมฮึ
เราควบคุมปัจจัยต่างๆได้นะครับแล้วก็จริงๆผมต้องบอกว่าเรามีพันธมิตรที่เข้ามาถือหุ้นเราเมื่อสักครู่พูดถึงญี่ปุ่นนะยาส
อืม
อืม
กิเนี่ย
อืม
เขาก็พาเราไปในอนาคตได้มีแผนทำงานด้วยกันชัดเจนนะครับ
อืม ครับ
18% เรามีพันธมิตรอีกเจ้าหนึ่งนะครับเป็นบริษัทใหญ่ในประเทศเรานะครับคือทางบุญรอด
อ่า
เบเวอรี่นะครับบุญรอดซัพพลายเชนเนี่ยเขาถือหุ้นเราอีก
อืมฮึ
15% นะครับก็มีการที่จะสนับสนุนเรื่องต่างๆที่จะ ทำการด้วยกันในอนาคตเพื่อให้เกิดโครงการต่างๆได้นะครับก็สามารถที่จะมีเรื่องให้ทำได้ในระยะยาวแล้วก็สามารถทำบริษัทให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ
อืม
อืมอืม
แหมคุณทศพลผมขอนิดเดียวทิ้งท้ายสักหน่อยนะเพื่อให้นักลงทุนได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นพอจะให้ชื่อลูกค้าในปัจจุบันของเราเพิ่มเติมขึ้นมาได้สักหน่อยไหมครับเพื่อให้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้น
ครับ ครับกลุ่มลูกค้าปัจจุบันเนี่ยนะครับอันดับแรกคือกลุ่ม ทางด้านขนส่งนะครับขนส่งซึ่งเรามี
อืม
บริษัทยักษ์ใหญ่ในขนส่งเนี่ยนะครับเป็นลูกค้าเราเยอะนะครับ
อืม
ไม่ว่า
อืม
จะเป็นถ้าเป็นน้ำมันก็กลุ่มบางจากนะครับ
อืม
อืม
กลุ่มถ้าเป็นขนส่งใหญ่ๆก็ทางลินฟ็อกซ์เนี่ยนะก็เป็นลูกค้าเราแต่ตอนนี้เนี่ยจากลูกค้าที่เป็นขนส่งที่เรามีลูกค้าเกือบหมื่นบริษัทเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
เรากำลังกระโดดเข้าไปในกลุ่มที่เป็นเทศบาลนะครับ
อืม
เราเองเนี่ยนะครับเราขายให้กับทางกรุงเทพมหานคร solution ใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ไปหลาย solution เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีทางเทศบาลนะครับใกล้ๆตัวของเราเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ใน
อืม
filing หรือเปล่านะครับแต่ว่าพอจะบอกว่าใกล้ๆกรุงเทพมหานครเทศบาลใหญ่ๆเนี่ยหลายเทศบาลที่ตอนนี้เนี่ย
อ๋อโอเค
ครับ
ก็เป็นลูกค้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็
อ่า
ยังเชื่อว่าพอเทศบาลใหญ่ๆหรือเมืองใหญ่ๆใช้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็พิสูจน์ได้ว่าต่อไปเนี่ยในทุกเทศบาลอบตอบจอีก
อืม
3,000 ประเทศบาลเนี่ย
อืม
ก็สามารถที่หยิบจับ solution ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยไปใช้ได้ต่ออีกนะครับ
ครับ อืมอืมอืมครับ
อืมอ่ะโอเควันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีแล้วเดี๋ยวพอเข้าตลาดมาแล้วหาโอกาสสนทนากันใหม่ผมว่าธุรกิจนี้น่าสนใจขอให้โชคดีนะครับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณทศพล คุณะเพิ่มศิริ CEO และ MD ของ DTC Enterprise หรือว่าหุ้น DTCENT
นะฮะก็เป็นหุ้นอาจจะบอกว่าเป็น IPO สายเทคอีกบริษัทหนึ่งก็ไม่ผิดนักนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ
ฟังดูนี่ผมว่าเข้าท่าแฮะ
<laughs> เออ
นะคือเหมือนกับเขาเริ่มมาจาก GPS อันนั้นเป็นจุดแข็งเป็นคอเป็นแกนหลักของบริษัทเลย
อ่าใช่ใช่ อ่าอ่าอ่าใช่
แล้วก็พอ Megatrend มา มันมีเรื่องของ
อืมฮึ
IoT Solution
อ่า
มีเรื่องของ AI Platform
ครับ
ก็นำเอาไอ้สองส่วนนี้
อือหือ
มาบูรณาการร่วมกับตัวของ GPS Tracking System
อ่าอ่าใช่ใช่ครับ
นะฮะเพื่อก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม
อืม
คือเริ่มจากมูลค่าเพิ่มในส่วนของ คุณประโยชน์ของตัว GPS ก่อน
อ่าอ่าใช่ใช่
คือมันไม่ใช่แค่เป็นตัวบอกพิกัดบอกตำแหน่งละ
อ่าอ่าอ่าใช่
อย่างเช่นว่าถ้าคุณสุประชัย ลักลอบออกจากบ้านหลัง3 ทุ่ม
อ่าอ่าลักลอบเลยเหรอ <laughs> อ่าลักลอบอ่ะ
แล้วบังเอิญมีก้อน
ครับ
GPS เล็กๆเนี่ย
อ่า
ฝังไว้อยู่ใต้เบาะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้คนที่บ้านคุณสุประชัยจะทราบทันทีว่าอยู่ที่ไหน
อ่าอ่าอ่าจอดตรงไหนยังไงรู้หมดเลย
แต่ไอ้ GPS แบบเก่าเนี่ย
อ่าฮะ
นะก็แบบที่คุณสุภชัยลักลอบออกจากบ้านตอน3 ทุ่มเนี่ย
อ่าฮะ
คือเขาจะแค่รู้ตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหน
อ่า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 แค่รู้ตำแหน่ง
แค่รู้พิกัด
อ่าอ่า
โอ้แต่ถ้าเจอ GPS สมัยนี้ที่มันบูรณาการร่วมกับ IoT
โอ้โห
ร่วมกับตัว AI ด้วยนี่นะ
เออเออ
จะเห็นหมดเลยว่า
อ่าฮะ
คุณสุภชัยทำอะไรในรถ
อ่า
หรือคุณสุภชัยลงจากรถแล้วไปที่ไหน
อ่าอ่าอ่า
ดีไม่ดี
ครับ
มันมีไมโครโฟนติดตัวอยู่ด้วยนะ
<laughs> รู้ด้วยคุยอะไรอีกนะ
จะไปพบแหล่งข่าวกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ยเสียรับหมดเลยนะ
เออ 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 เออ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 
ใช่ไหมอย่างไปคุยเรื่องดีล M&A อะไรกับใครเนี่ย
เออเออ
โอ้โหทีนี้รู้หมดเลย
เออ อันนี้แหละอันนี้
ด้วยความเคารพนะอันนี้
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เป็นสีสันเป็นสีสันของรายการ
น่า น่ากลัวน่ากลัว
นะครับซึ่งเคสนั้นอาจจะเป็นผมก็ได้
ครับ
อันนี้แฟร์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 
เออเออเออนะครับแม่แต่
อ่ะโอเคเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับติดตามดูการเปิดตัวของ DTCENT ผมว่า
ครับ
เป็นหนึ่งหุ้น IPO ที่น่าจับตามองนะครับ
ครับ